แปดหนึ่งเจ็ด
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง
หนึ่งเจ็ดไปออกแล้วนะครับเด้อบ่ได้ถือคนเอาเนาะ
เลขที่ออก
แปดหนึ่งเจ็ด
แปด
อ่า
หนึ่งเจ็ด
โอ้หนึ่งเจ็ด
หนึ่งแปดเจ็ด
เลขหน้าตัว เลขหน้ายางงามเลยครับ
เนาะสวยเนาะ
สวยเลยครับ แปด
แปดหนึ่งเจ็ด
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง
หนึ่งเจ็ดไปออกแล้วนะครับเด้อบ่ได้ถือคนเอาเนาะ
เลขที่ออก
แปดหนึ่งเจ็ด
แปด
อ่า
โอ้หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งแปดเจ็ด
เลขหน้าตัว เลขหน้ายางงามเลยครับ
เนาะสวยเนาะ
สวยเลยครับ แปดหนึ่งเจ็ดนะครับเด้อเลขหน้าสามตัว
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการ
ออกแล้วครับเลขทะเบียนรถปู
จะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด
โอ้ ออกตัวหนาเลยนะคะ
ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า
โอ้แปดหนึ่งหก
โอ้เจ็ดหนึ่งแปดสลับกัน
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
มีแต่แปดหนึ่งศูนย์โอ้มันหลายเลยเนาะแปดหนึ่ง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามหลักที่สี่หลักที่ห้า ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้าย
ลูกหลานไหลกระปูเด้อลูกหลานไหวมาก หัวก็บ่แน่เด้
แปดหนึ่งเจ็ด
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก หก เจ็ด เก้า
หกเจ็ดเก้า
โอ้งาม
โอ้หกเจ็ดเก้า
นี่ตะเลขปูน
เจ็ด เก้า ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่
อ้าว
วนเวียนแล้ววนเวียนวนเวียนแล้ว
สอง เลขที่ออก หก เจ็ด เก้า
เจ็ดเก้า
เก้า
มีแต่สองเจ็ดเก้า
รางวัลเลขหน้าสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งนะคะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งจำนวน
เออตัวถึงอยู่ใหญ่ เดี๋ยวก็ได้ห้อง
สองพัน รางวัล เงินรางวัลรางวัลละ
ฮะ
สี่พัน บาทค่ะ
เก้าศูนย์
เลขเก้าเลขท้าย เก้าเจ็ดเก้า
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
โอ้เลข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 ไทยก็แบบ เรื่อง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัล
เจ็ดถือสี
หลักที่สาม
ติดติดติดกันที่ดีนะ
เจ็ด เจ็ด เจ็ดเก้า
โอ้สลับกันเก้าเจ็ด
เลขหน้า
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สอง
โอ้ สลับกัน
หลักที่สาม
หกเจ็ดเก้าก็
ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
หกแปดเก้าเนี่ย
โอ้ หาให้คนถือเด้อเลขท้าย
คนถือกูเด้อเรียกงามเลย
คนถือกูไว้คนเด้อ
อืม เจ็ดเก้า เลขท้ายสองตัวเลขหน้าสองตัวครั้งที่สองหกเจ็ดเก้าเลยครับ
ลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก
แปดหนึ่งหกแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าเดียวให้
สองหนึ่งสาม
สอง
สองหนึ่งสามฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก
ผู้ ผู้บอกสามหนึ่งสองสอง
สอง หนึ่งสาม
สามสองหนึ่งผู้บอก สลับกัน วันที่สามวันที่
ต่อไปท่านประธาน
สามสิบสองที่หนึ่งเลย
วันที่สองสิบสามเออปูมา
กรรมการจะเสี่ยงลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
มาออกหน้าเนาะไป
อันนี้สองสิบสามก็ถือตัวแม่
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลัก
วันที่สองสิบสาม
เออวันที่สองสิบสามปูมาทางนอก
ใด ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
สามคนถือได้เด้อปูเอ้ย
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม จะใช้อุป
เอาเป็นยังคือว่า
ค่ะ
ปูคือว่า
ปุ๊กปิ๊กยังบ่
เบาลงเบาลง
ปูไปจี้แล้ว
เออ ศูนย์สามวันศุกร์แล้ว
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สามหลักที่ห้า ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้าย
หาสามมันถูกปูสองมันถูกเนาะ
วันที่สองสิบสาม
ไอ้คนถือเลขท้ายเนาะ
สามสิบสองสามสิบสาม
เก้าศูนย์อยู่ท้ายมีบ่ เออ
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก
ห้าสอง
หก ห้าสอง
เอกเรียนเอก
หก ห้า
โอ้
ของ
สอง
เลขท้ายสาม
เอกเลยสิบ่หลายปาน
ฟังอีกครั้งนะคะ
ตัว
ใดบัว
ห้าสอง
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกหกห้าสอง
ห้าสอง
รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งนะคะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งจำนวนหนึ่งหมื่นรางวัลซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ สองพัน บาทค่ะ
เพื่อนวางเดี๋ยวสองพันบาท
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า
บ่มีหกขึ้นหน้าจักอัน มีตั้งหลาย
แก่
โอ้
แต่
เงินหลายเนาะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
หาสองแต่ว่ามีหก
บ้าบ่มีหกขึ้นหน้าจักอัน
จะใช้อุปกรณ์
หาสองบ่มีเลย
บ่มีหกแต่ขึ้นหน้าจักอัน
ออกรางวัลหลักที่สี่และหลักที่ห้าออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
ห้าสอง
เลขออก
ผู้ที่ยืนประจำหลักหน่วยนะคะ
ครับ
พันเอกชาญธนัญชาวาจรัตน์รองผู้อำนวยการรักษาความปลอดความมั่นคงภายในจังหวัด
มาลุ้นเลขท้ายสองตัวน้ำกันนะครับเด้อตั้งจิตภาวนาครับขอให้ตัวเลขปูเฮา
จังบอกอยู่
สิงห์บุรี และผู้ที่ยืนประจำ หลักสิบนะคะ
เอาบนใจไว้แล้วเด้อ
ผู้แทนสื่อมวลชนนักแสดงและนักร้องนำวงสามบาทห้าสิบนายศิวดลจันทนเสวีหรือทอฟฟี่ค่ะ
เกิดเบอร์นี้เถอะนี่
เรียบร้อยได้บอกครับ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
หัวใจเต้นบึบๆเลยครับพี่น้อง
เอา
รุ่นไปนำกันครับ
เก้าศูนย์นะปูเด้อบ่เก้าศูนย์กับศูนย์เก้าเด้อปูเด้อซอยลูกซอย
รับไปอยู่เด้อพ่อ เตรียมที่กัน
ยามยาม
เคลียร์ที่ละเกียร์วัด
เอาเก้าขึ้นก่อนนะปูเก้าขึ้นก่อนนะปู
ยิ้มเคลียร์ที่เนี่ย
เอาถือตัวนี้
อย่าเป่าห้องเดี๋ยวเอาเสียงจังก่อน
เปล่าเปล่าเอาไว้ก่อน
เอาเก้าขึ้นก่อน
เก่าเด้อปูเด้อเก่าขึ้นก่อน ที่เตรียมเฮครับ
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขที่ออก
เลยนะ
ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
เอาเว้ย
ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
สองสองฟังอีกครั้งนะคะ
บอกให้อ่อนได้อ่อนได้วะ
ศูนย์
ศูนย์สอง
รางวัลเลข
สอง
ล่าง
ท้ายสองตัว
ศูนย์สองเลขรถหนา
งวดวันที่หนึ่ง
ป้ามาบอกศูนย์สองล่าง
ปวดเนี่ย
มิถุนายน
เลยแล้วบอก
เลขเลข
พุทธศักราช
กันน่ะ
ศูนย์
สองพัน
รถปู
สองโอ
ห้าร้อยหกสิบห้า
โอ้
้ยรถพวกแล้วพี่น้องเด้อศูนย์สอง
เลขที่ออก ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
ศูนย์สองค่ะพี่น้องศูนย์สอง
ศูนย์สอง
ศูนย์สองเห็นบ่
หมานบ่ครับพี่น้องหมานบ่ศูนย์สอง
ฮะเอาบ่
ได้บ่
รถขั้นแดงแล้ว
และรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้ว
โอ้ย
ต่อไปจะ
ปูล่ะลง
เสียดาย
ทำการออก
มาบอก
เด้
รางวัลที่หนึ่ง
บอกให้มาบอก
ถือจักใบครับสลากกินแบ่งถือจักใบ
จำนวนหนึ่งรางวัล เงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาท
เออได้หลายเติบอยู่
รางวัลที่รางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัล
อ้าวเกวันได้ประมาณเศร้ากว่าใบนะครับเด้อสลากกินแบ่ง
เงิน
ศูนย์
รัฐบาล
รางวัลรางวัลละ
สองนั่นตัวมึงดูแม่
ครับศูนย์สอง
ศูนย์สอง
หนึ่งแสนบาทค่ะ
อา
อันเลขรถไอ้ยิงฝันว่าเขาตามทั้งหนารถปัว
โอ
ก็เลยว่าสอง้ศูนย์
ยยังมาบอกบอกอยู่ว่าแอบฟันตั้งกันวะ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง
เอ๊ะ
แล้ว
เมื่อละห่วย
ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน
เราก็ต้องตรวจสิ
เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ
บอกเพราะว่าแกน่ะเที่ยวกดยกเลิกยกเลิกอยู่มันบอกว่าเป็นจังซี่
เออจังบอก
ไม่บอกเราเด้อ
บ่ ซื้อเข้าไปได้ว่า
รางวัลที่หนึ่ง
เก้าหั่นล่ะฟัง
งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ปูเอ้ยเก้าศูนย์แล้วคนได้แก่ตัวเด้อปูอีพออีดอเอ้ยซอยลูก
เลขที่ออก
อ่ามาแล้วครับหน้าที่เดินใจรุ่นครับรุ่น
มาแล้ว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 ค่อยออกเก้าศูนย์
สมุดไปใส่
สามหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าหก
เก้าเก้าหก
โอ้ ยหนึ่งเก้าหก
เก้า
โอ้ยหนึ่งเก้า
โอ้เสียกวน
หนึ่งเก้าหก
โอ้
ฟังอีกครั้งนะคะ
เสียโกนน้ำดี
ออกเสียคนยิงออกอีหลีหนึ่งเก้าหก
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพุทธศักราช
เก้า
เอาหนึ่งหนึ่งเก้าหกอัน
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เก้าห้าเอา
ปูเว้า
เลขที่
เก้าหก
ปูว่าวันที่สิบเก้าอีหยังสิบหก
ออก สามหนึ่งเก้า
โอ
เลยเดียน
หนึ่ง
้ยไปยังขึ้นมา
ที่ว่าโกน
เก้าหก
อยู่ทางหน้าเหมือนหนึ่งเก้า
โดยที่รางวัลที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียงจำนวนสองรางวัล
คือฮอด
เลขที่ถูกรางวัลได้แก่
เก้าหก
เลขเก่าอีหลี
หมายเลข สามหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าห้า
เก้าศูนย์ เลขบ่มีศูนย์เลย
สามหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าห้าและ
ป้า ดตายแล้วป่ะ
สามหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเจ็ด
สิเป็นหนึ่งเก้าห้าก็ว่าเป็นรางวัล
สามหนึ่งเก้าหนึ่ง
เลขยังเรียงแต่ไร
สาธุสาธุไปนำกันนะครับเนาะ
หกเก้าหนึ่งหกหนึ่งเก้าก็ได้ไหม
จ้าผมมีหอดหกมีหอดหนึ่งมีหอดเก้าอันนี้
สามก็จะอยู่ไทยก็ได้สามหนึ่งเก้า
คุณผู้ชมรับชมการออกรางวัลไปครบทุกรางวัลแล้วนะฮะคุณผู้ชมที่ตรวจ
สาธุสาธุไปนำกันนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดี
เก้า
สอบพร้อมกันกับหน้าจอและก็ถูกรางวัลต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะ
ครับ